สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะ ของอูซางบอยจะเตรียมพ่วงคันนี้ไปจัดส่งลูกค้ามื้ออื่นเช้าค่ะ เป็นจัดส่งอยู่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นรุ่นล้อเดี่ยวดัมมือค่ะ คันนี้จะใส่เพลาของ Big M ค่ะ แล้วก็จะเป็นร่างซีเป็นโตแชสซี่ค่ะ ส่วนของอูซางบอยก็จะรับประกันโครงสร้างรับประกันเพลาให้ลูกค้าทุกท่านค่ะ ถ้าเกิดปัญหาอย่างสามารถโทรเข้ามาแจ้งปัญหาช่างบอยได้ค่ะ คันนี้จะสเปคกว้างอยู่ที่เมตร70ค่ะยาวอยู่ที่2เมตร80สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งค่ะ ของอูซางบอยจะแถมกล่องเครื่องมือตามคลิปไปด้วยค่ะ แถมบันไดขางซ้ายขวาแถมหมวกด้านบนค่ะ ให้ลูกค้าไว้นั่งหรือว่าว่างของช่างบอยจะเจาะช่องแบบนี้ไว้ให้ค่ะ ให้ลูกค้าเอาไว้มองเวลาถอยหลังจะได้มองเห็นค่ะ ส่วนข้อลากก็จะประมาณนี้ค่ะช่างบอยจะซับให้แข็งๆ ตรงรอยหักรอยเชื่อมตรงนี้ค่ะ เพิ่มความแข็งแรง เบื้องช่วงล่างค่ะ ช่างบอยจะรับประกันโครงสร้างรับประกันเพลาค่ะ ถ้าลูกค้าไปใส่มีปัญหาหยังก็สามารถโทรเข้ามาแจ้งปัญหาช่างบอยได้ค่ะ อันนี้ก็อาบแดดอยู่มันบ่คันได้แห้งปานใดค่ะ นี่ค่ะ ข้างด้านนี้ก็เปิดได้ค่ะด้านพุ่นก็เปิดได้ สีลูกค้าเลือกคันนี้เป็นด้านนอกสีส้มค่ะ ด้านในเป็นกระบะสีเขียว ส่วนเล่าบนกระถอดออกได้ทุกคันค่ะ ของอูซางบอยว่าจะเป็นรุ่นดำหรือบดำหล่อคูหล่อเดียวค่ะ ลูกค้าสามารถเปิดขางได้แบบนี้ตามคลิปไปเด้อค่ะFC คนใดที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้อยู่ที่มีรถไถแต่ยังบ่ทันได้มีพ่วงงามๆแบบนี้ไว้ใส่ก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 062-341-7441 ค่ะ หรือว่าจดบ่ทันดูใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ค่ะ
ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าจะเอามาใส่กับรถไถคูโบต้า 50 แรงนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นรุ่นดัมมือเพลากระบะนะครับ สเปคความยาวก็อยู่ที่2เมตร80ความกว้างอยู่ที่170นะครับ สูงที่เมตรหนึ่งนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นด้านในสีเขียวนะครับ ด้านนอกสีส้มนะครับ เอามาใส่กับคูโบต้าพอดีครับ สีเข้ากันพอดี คอจะไม่ทิ่มลงนะครับ เป็นรุ่นดั้มมือนะครับ ยกง่ายนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมตลอดมานะครับ ขอบคุณครับ